ทักทายตอนเย็นจากประเทศเยอรมันค่ะ เวลา 3 โมงเย็นนะคะ แสงแดดค่อนข้างที่จะดีค่ะ ที่สวนหลังบ้านเหมือนเดิมนะคะ วันนี้เราก็มาต่อเติมนะคะ หรือว่ามาประกอบบ้านผักนั่นเองค่ะ ไว้ปลูกผักหน้าร้อนนะคะ วันนี้เราก็ให้คุณสามีนะคะทำไปก่อน และเราก็จะเป็นลูกมือนะคะ ช่วยจับนั่นเองค่ะ รู้สึกว่าประกอบบ้านผัก จะมีน็อตนะคะ ขันล็อกเยอะมากๆค่ะ เลยต้องทำกันหลายคนค่ะ บางวันก็น้องสาวของสามีก็มาช่วยนะคะ แต่วันนี้เราก็ทำกันไปก่อนสองคนนะคะ ตอนที่ขึ้นโครงก็ต้องใช้คนช่วยประมาณสามคนนั่นเองค่ะ เห็นไหมคะ ท้องฟ้าค่อนข้างที่จะสวยมากๆเลยค่ะ กับบรรยากาศตอนเย็นจากประเทศเยอรมันค่ะ
ที่เห็นดอกสีเหลืองๆเนี่ยค่ะ ก็จะเป็นดอกลูเวนซานนะคะ ภาษาเยอรมันนั่นเองค่ะ หรือภาษาไทยก็เรียกว่าฟันสิงโตนะคะ สามารถเอาไปทานได้นะคะ ของใบ บางคนก็รับประทานดอกค่ะ แต่ยังไม่เคยรับประทานนะคะ สามารถเอาไปทำสลัด หรือเอาไปดัดแปลงแกงเป็นแกงขี้เหล็กของเรานะคะ แบบไทย รสชาติก็จะขมๆหน่อยค่ะ แสงแดดก็ค่อนข้างที่จะดีมากเลยค่ะ